สวัสดีครับ วันนี้กลับเข้ากับผมโซแลนกับเกม Soulland-newworld อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องว่าเรื่องของสหายนะ สหายเนี่ยมีหลายกรณีเลยที่ว่าคนใช้กันผิดใช้กันไม่ถูก หรือ หาของอัพไม่ได้ตาวิญญาณไม่ถูก อย่างเรามาพูดกันเรื่องของตาวิญญาณก่อน ตาวิญญาณเนี่ยเมื่อเรากดคลิกเข้าไปที่ตาเนี่ยมันจะมีบอกเลยครับว่าชุดเซต2ชิ้น ชุดเซต4ชิ้น ผมยังเห็นบางคนใส่เป็นเซตเดียวกัน6ชิ้นเนี่ยไม่ดีครับ ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มให้เลย เราควรใส่เป็น4แล้วก็2ครับ เพราะว่าครบเซต4ชิ้นเนี่ยมันจะบวก stat อย่างอันนี้ บวก เพิ่ม damage เอาง่ายๆ แล้วก็อีกอันนึง2ชิ้นเนี่ยเพิ่มบล็อก 10% หรือก็คือทำให้สหายเราเนี่ยถึกขึ้น ซึ่ง ผมลองเปลี่ยนอันนี้เป็น ดาบบวก20 จากตัวหมาหงจิ้นให้ดู พลังไม่บวกเห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอันที่เราเพิ่งถอดออกไปเมื่อกี้ก็คือ ไหนละ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ อันนี้ นี่ พลังบวก 1,700 เลยนะครับ ตัวละคร อันนี้ผมเลือกใส่อันนี้สีม่วงเพราะว่าสีทองเนี่ยไม่มีอันที่ใช้ มาหงจิ้นนี่ควรใช้เป็นเซตเผาไหม้นะครับ ไม่ควรบางคนใช้ยังใช้เป็น พลังโจมตี damage อยู่เลย ซึ่งไม่ดีครับ อย่างของหลงหลงกับเอาสึขาเนี่ยจะใช้เป็น เสียงมน เป็นรูปไม้ครับ เพราะว่า เอฟเฟกต์4ชิ้นของอันนี้จะเพิ่มเป็นเอฟเฟกต์รักษานะ เอฟเฟกต์รักษาเพิ่ม 8% ทุกครั้งที่รักษาเพิ่มเอฟเฟกต์รักษาเป้าหมาย 12% ต่อเนื่อง 5 วิ
ดอกเบญจมาศดอกเบญจมาศสังหาร
ระยะเวลากระตุ้นเนี่ย 15 วินาทีเลย ขออนุญาตปิดเสียงก่อนผมตีแดนนอกอยู่ แล้วก็เรื่องของสะสมเนี่ย บางคนเขายังหากันไม่เป็นเลย ซึ่งผมจะเน้นไปที่สหายหลักของเรานะ เพราะว่าสหายหลักของเราเนี่ยจะออกมาช่วยเราตี ผมก็เลยยัด เฉินซินให้ไปเวล10เลย แต่ตัวอื่นก็ไม่ได้เวล8เนี่ย เวล8 เวล7 ซึ่งการจะหาของสหายเนี่ย เรากดดูเลยก็ได้ครับว่าตรงไหนบ้าง ก็ถ้ากดรวมเนี่ยมันจะคือหาอันเล็กๆเนี่ยมารวมกันเป็นอันนี้ได้ ซึ่งอันนี้ของผมเนี่ยรวมไม่ได้เพราะว่าไม่มีนะครับ สิ่งที่เราจะหาตาของสหายอันเล็กๆมาได้เนี่ย ก็คือจะมีทีมล่าสัตว์ ซึ่งทีมล่าสัตว์เนี่ยมันจะ drop ของวัตถุดิบสหายนี่ไง drop ทุกอย่างที่เป็นวัตถุดิบของสหายเลยครับ แล้วก็ drop เป็น ตาพระสุธาด้วย พระสุธาอาสาสะเนี่ย อันเนี้ยหายากครับ หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะว่าเราต้องเอามาอัพ ตัวที่เป็นตัว SR ด้วยครับ เพราะว่า ยิ่งอัพเนี่ย มันยิ่งบวก stat เราให้นะ บางคนยังไม่รู้ว่าอัพตัวเนี่ยบวก stat เรา เดี๋ยวขออนุญาตซื้อให้ดูก่อน ไม่มี อย่างรอบนี้เมื่อวานนี้ผมอัพของอาจารย์ใหญ่จนเต็มไป 10 ดาว เนี่ยวันนี้มาลองอัพของเจ้าอูจีดู อันนี้จะบวกแค่พลัง stat ของมัน แต่จะเพิ่ม stat ผูกมัดนะ ผูกมัดยังสามารถเพิ่มได้ อันนี้บวก 34 แต้ม แต่ว่า สิ่งที่เพิ่มของเราจริงๆคืออันนี้ครับ status วิญญาณจารย์ วิญญาณจารย์ คืออันนี้จะเพิ่มเป็น stat ของเรานะ นี่เพิ่ม 167 ถ้ารวมกัน 167 1 2 3 4 5 นับแค่ดาวส้มก็ 5 ครั้งละ ตัวม่วงมีกี่ตัว เราคูณเข้าไปน่ะ มันก็หลายพันแล้วครับ <coughs> แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราจะหาตาอัพไม่ได้ อันนี้เป็นกันทุกคนครับ เพราะว่าตาอัพเนี่ยค่อนข้างหายาก ยิ่งคนทำตัวทอง 5 ดาวลุงหลายตัวเนี่ย ยิ่งใช้เยอะเลย อย่างของหมาฮองจิ้นเนี่ย ขึ้น 5 ดาวลุงเนี่ย ใช้ 450 เลยนะครับ ไม่บวกอะไรเลย บวกแค่พลังโจมตีกับเรบอลสวรรค์ ซึ่งมันไม่คุ้มจะขึ้นผมก็เลยเอาไปอัพหลงๆก่อน เพราะว่าหลังจากขึ้นดาวไปเรายังสามารถใช้อัพ 1 2 3 4 ไอ้พวกนี้ได้อีก ส่วนเลเวลตัวละคร อันนี้ถ้าคนถึงขั้นที่ 15v15 ทีมละ 5 แล้วครับ ตาอัพก็จะไม่ค่อยพอ ซึ่ง ตาอัพเนี่ยมันจะหาได้ในร้านค้าเลย มีตรงนี้ ควรซื้อทุกอาทิตย์ครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยซื้อทุกอาทิตย์เหมือนกัน นี่ขนาดผมซื้อทุกอาทิตย์ยังไม่พอเลยครับ จริงๆตาอัพตัวละครมีให้ซื้อในหน้าสหายนะ แต่ว่าผมเก็บไว้ซื้อ ลูกแก้วทองดีกว่า เอาไว้เปิดตัวหน้าตู้นะ ส่วน เรื่องของอะไหล่วิญญาณเนี่ย วิญญาณจารย์ อันเนี้ยบางคนยังไม่รู้เลยครับ เราสามารถเข้ามาในหน้าสหาย และเลือกที่อาวุธที่ไม่ได้ใช้นะ แล้วกดแยก มันจะได้เป็นตามา ซึ่งบางคนผมเห็นเอาไปอัพ อาวุธของตัว SR จนหมด ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้มครับ เราเอามาอัพตัวหลักของเราดีกว่า อย่างของผมจะมีเป็นสหาย อาวุธสหายเนี่ย ก็คืออาวุธวิญญาณชี้นำ 5 ดาวของกระบี่ ของเพลิง 4 ดาว 5 ดาวมันจะบวกขึ้นเพิ่มสแตท แล้วก็บวกแค่ตายแล้วฟื้นครับ ผมก็เลยยังไม่อัพ แล้วก็จะมีของหลงๆอีกดาวหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันสามารถกดเพิ่มได้ ก็คือเป็นอาวุธกล่องอาวุธวิญญาณเลือกเอง อันนี้ผมแนะนำให้เลือกของ ตัวหน้าตู้นะครับ ที่แลกไม่ได้ก็จะมี น้ำแข็ง จิ้งจอก ปากกากระดูก ค้อน แล้วก็กระบี่ มันจะมีของ 5 ตัวที่เป็นตัวหน้าตู้ ซึ่งตัวที่ยังไม่มาก็จะมี 2 ตัว แต่ว่ากระบี่วนมาแล้ว เพราะว่าอาวุธตัวอื่นมันสามารถแลกได้ใน ร้านสหายนี่ แลกได้ แล้วก็แลกได้ในอันนี้นี่แลกได้หมดเลย ครับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ